กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมื้อนี้พบกับช่องเจ๊ดำพารวยค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามพ่อสุริยนต์เนาะค่ะเพิ่นเป็นพ่อพราหมณ์อยู่วัดป่าสว่างธรรมค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้ว ห้างวดเนาะค่ะงวดนี้จะเป็น งวดที่หกเนาะค่ะเอามาลุ้นมาลุ้นพร้อมกันว่าพ่อสุริยนต์จะเข้าเป็นงวดที่หกป่ะค่ะส่วนมาก เพิ่นจะเข้าสองตัวและเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวติดติดกันห้างวดค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะเจ๊ดำค่ะอยู่วัด ป่าสว่างธรรมค่ะ หรือวัดสิริพรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะมื้อนี้ก็ได้มาสอบถามคุณพ่อมีตัวมากแล้วค่ะ แล้วก็ซื้อไว้หลายๆใบแล้วพร้อมค่ะ นี่จะเป็นงานเพิ่นเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นงาน งาน บ้านดอนกอยเนาะค่ะ วัดป่าสว่างธรรมค่ะ งาน อุบลบานเนาะค่ะเนาะค่ะ ไอพิธีฉลองพัดยศเนาะค่ะ พระครูปลัดศรีวานนท์ วันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะทำบุญร่วมกันได้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะเพิ่นเป็น งานไอฉลองรับพัดยศเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะร่วมบุญได้เด้อค่ะ วันที่สิบสี่เมษายนค่ะ เดี๋ยวเราไปตามคุณพ่อเลยค่ะว่างวดนี้คุณพ่อจะได้มาตัวใดเนาะค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ่าสวัสดี
พ่อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่อหยังค่ะ
สุริยนต์ครับ
คุณพ่อสุริยนต์เนาะค่ะ อุ้ยได้ยินข่าวว่าโศกหมานคัก
เออ
ได้มาแล้วจักงวดพ่อ
ถูกมาหางวดแล้ว
ห้างวด
ถ้าถูกงวดนี้จะเป็นงวดที่หก
โอ
โอ้้
ค่ะ งวดละหลายบ่พ่อได้หลายบ่
อ่าพ่อก็เป็นพ่อพราหมณ์อยู่วัดนี่แหละวัดป่าสว่างธรรมเนี่ย
โอ้ โอ้พ่อเป็นพ่อพราหมณ์
โอ้ครับผม
พี่น้องมาก็หาพ่อ
ค่ะ
เลือกหาพ่อหมดอ่ะ
ปลูกหมดเลยพ่อบอกเลย
พ่อพราหมณ์อยู่ไหมเขาจะถาม
ค่ะ
คนที่เคยได้นะเขาก็ดึงลอตเตอรี่เนี่ยเมื่อที่แล้วอยู่นี่เนี่ย
ครับผม
พ่อได้รางวัลที่สามไอ้ตัวเล็กอีกคนหนึ่งอยู่ที่อุดร
ค่ะ ป๊าดโถ
ได้รางวัลที่สอง
โอ
ป๊า
้
ดโถ
คนจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ได้ที่หนึ่ง
โอ
โอ
อยู่
้
้
นี่หมดแผงใหญ่เนี่ย
ส่วนส่วนตัว
โอ้อยู่แผงอยู่แผงยายหมดเลยโอ้เดี๋ยว
ใช่เออ
นี่ค่ะ
ผมขออนุญาตถ่ายแผง
ถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาค่ะขออนุญาตค่ะ
แผง
นี่ค่ะแผงคุณแม่
เออ แผงลอตเตอรี่นะครับผมโอ
ค่ะ คุณแม่อยู่วัดไหนค่ะ
้ ขายอยู่ที่ไหนครับผม
คุณแม่อยู่ ขายอยู่วัดไอ้ป่าสว่างธรรมนี่แหละจ้า
หรือวัด
โอ้
อยู่วัดป่าสว่างธรรม
วัด
ค่ะ วัดป่าสว่างธรรมค่ะ
วัดสิริพรนะคะ
โอ้ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะ
อ๋อ
แวะได้เด้อค่ะ เพิ่นได้รางวัลใหญ่จากคุณแม่แล้วเนาะค่ะ
แผงคุณ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปจากแผงคุณแม่แล้ว
ค่ะ
โอ
ถูก้รางวัลที่หนึ่งไปจากแผงคุณแม่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งสองสามอยู่นี่หมดเลย
โอ
โอ
ถูก้บ่อยค่ะรางวัลเข้าบ่อย
้ โอ
ค่ะ
พ่อนี่ได้รางวัลที่สาม
้
โอ้คุณพ่อได้รางวัลที่สามเนาะค่ะ
โอ้ แผงคุณแม่นี่นะครับผมโอ
ใช่
ค่ะ
เอ้อ
อีกคนหนึ่งไอ้ตัวเล็กๆก็เหมือนนางนี่แหละ
ค่ะ
อยู่ที่อุดรได้ที่สอง
โอ้
โอ
โอ
ค้น้จังหวัดร้อยเอ็ดได้ที่หนึ่ง ให้ลูกตัวเล็กๆแบบนี้มาดึงเนี่ย
งวดที่มัน
ใบเดียว
เออ
ออก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อไอเด็กให้เด็กน้อยมาดึงใบเดียวถูกเลยโอ
ใช่ <laughs> ถูก
้
โอ้ ดวงเพิ่นเนาะพ่อเนาะ บุญเพิ่นค่ะ
แมน
แม่
คุณพ่อก็ถือว่าบุญหลายอยู่เดะ ได้รางวัลที่สามเนาะค่ะ
พ่อก็ถือมาเรื่อยๆอยู่ดอก
อ๋อ พ่อถูกมา
ดึงอยู่นี่ละ
ถือ
งวดนี้
ว่ามันชูงวด
เลขหนาแน่
ค่ะ
เลขหนาสามตัวแน่เลขหลังสามตัว
ถามไทวัดบางอย่างว่ามัน
ค่
แน่
ชูงวดพ่อถือ
ะ
<laughs> แต่ว่ามันก็บ่ถือรางวัลใหญ่ไม่ถือเทีเดียวละรางวัลที่สาม
โอ้ ได้เน้น ๆ เลยเนาะพ่อแต่ว่าคุณพ่อน่ะถูกมาห้างวดติดแล้วเนาะค่ะ
ครับ ถืองวดนี้จะเป็นงวดที่หกเหรอถ้าถืออีก
โอ้
โอ้
คุณพ่อมีเลขมักไปค่ะงวดนี้
ก็พ่อก็ซื้อเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
อ่า
คุณพ่อชอบเก้าเจ็ดสอง เนาะค่ะ
เก้าสองเก้าเจ็ดนี่แหละพ่อซื้อมิทานี่แหละพ่อได้
อืม เป็นเลขฝันบ่ค่ะคุณพ่อ
เออก็ฝัน <laughs> ฝันไปเอาปลาสองตัว
ฝันว่าจั่งใดค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ๆ
ปลากระปิดปลาคอติ
เป็นปลาข้อถ้าพ่อฝันทั้งที่มันจะเป็นเจ็ด
อ๋อ
สองตัวก็จิสองก็เลยซื้อเจ็ดสอง
เอ๊ย พ่อ คุณพ่อก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เดะเนาะค่ะ
ก็ยังว่า มายามไหนมันมาตรงแต่ของเพิ่นที่พ่อซื้อเลยได้นี่
ค่ะ พ่อเอาไว้หลายใบแล้วแม่นบ่คะนี่
เอาหลายใบแล้ว
โอ
พ่อเอาได้เจ็ดสองพ่อเอาไว้หลายใบแล้ว
้
เอาไว้หลายใบแล้วกับ้เก้าเจ็ดเจ็ด
โอ
ค่ะ
เก้าก็หลายใบแล้วเออ
โอ้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้เก้าเจ็ดนำเนาะค่ะคุณพ่อมักค่ะ
เออ
คุณพ่อได้แต่ลอตเตอรี่
นี่แหละมักตัวนี้
เลขไข่สองตัวละ
เนาะค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็ถือเลขหนานำ
ค่ะ
เลขท้ายสามตัวนำ
โอ
ประ
้
ค่ะ
จำเลขสองตัวนำอย่างที่นะพ่อนะถือประจำอืม
ค่ะ โอ้ ถูกประจำเลยแม่นบ่ค่ะ
คันถือว่านี่จะเป็นงวดที่หก
โอ้
โอ้ คุณพ่ออยู่วัดนี่ตลอด เป็นพ่อพราหมณ์อยู่วัดนี่ตลอดเลยแม่นบ่ค่ะ
อยู่นี่บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเลย
ใคร
ครับ
ไปใครไปใครมาแวะมาหาคุณพ่อได้เจอคุณพ่อทุกวันที่วัดนี้โอ้ครับผม
ได้ ตลอดเอ่อทุกวัน
ผู้ใดมีงานมีการก็สามารถ
พ่ออยู่กับไอ้ไข่ละ
แต่เลยห้าโมงไปแล้วพ่อจะกลับบ้าน
อ๋อครับผม
อ๋อค่ะ
ตื่นเช้ามาก็มาอยู่นี่เลย
ค่ะ
อยู่วัด
ค่ะ
บอกเพิ่น
เพราะ
ถ้าไป
มาอยู่น้ำไอ้ไข่ละ
ทางเจ้าอาวาสก็มอบให้พ่อดูแลช่วยกัน
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีงานทางนอกอะพ่อไปรับงานบ่
เป็นวิทยากรวัดอยู่นี่ด้วย
อ๋อครับผม
อ๋อค่ะ
รับค่ะ
เป็นทายก
รับแม่นบ่ค่ะ
รับงานสุขวัญ
ทายิกาอยู่นี่ด้วย
อ๋อ คุณพ่อรับงานทางนอกบ่ค่ะ ถ้าเกิดว่า
รับงานสุขวัญแต่งงานสุขวัญ
มี
สู่ขวัญแต่งงานอะไรพ่อทำหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากไปละเหนื่อย
อ๋อ
อ๋อเหนื่อยครับผม
เหนื่อย อายุก็หลายแล้วเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ แต่ก็ถือว่าคุณพ่อก็
แต่ชาวบ้านเนี่ยถ้ามีงานสู่ขวัญแต่งงานแต่งอะไรงานสู่ขวัญหน้าขวัญไหนพ่อ
งานบวชนาคแน่
ค่ะ
หมดอ่ะ
อ๋อแถวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
บ้านไม่แน่
บริเวณแถว
บริเวณแถวนี้
ครับผมแถวแถวข้างข้างวัด
ข้างวัดแล้วก็ต่างบ้านใกล้ชิดเนี่ยเขาก็มาเอานะ
อ๋อครับผม
อืม ก็มื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสดีเนาะค่ะ ที่มาพ้อคุณพ่อเนาะค่ะ
อ่า อ่าสาธุเออ
ทางช่องก็ มาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะค่ะ ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณพ่อค่ะ
เออ
คุณพ่อเข้ามาแล้วจักงวดคะ ได้มาจักงวดแล้วเกาะ
ห้า
ห้า
วันนี้วันที่หก
ได้หลาย
ถ้ากวด
รางวัลที่สามก็เป็นของคุณพ่อแล้วเนาะค่ะ
ถูกงวดนี้จะได้ งวดที่หก
โอ้รางวัลที่สามพ่อก็ได้มาแล้วโอ
<laughs> ได้มาแล้ว
้ หนึ่งใบนะครับลอตเตอรี่รางวัลที่สามนะครับ
ได้หนึ่งใบ เออ
คุณพ่อได้
โอ้
มันมีใบเดียวมันบ่มีเลขชุด
มาแล้วเด้อค่ะ
โอ
ค่ะ
เออ้สั้นก็จะได้สองใบมันมีแต่
เออก็สิ
โอ้
เลขใบ
ได้หลายอยู่เนาะค่ะ
โอ
เลยนี่
้
ช่วงนั้นเขาให้แต่ใบ
ค่ะ
ช่วงนั้นยายนี่บ่ได้เอาเลขชุดมาขายมันแพง
โอ้แสดงแสดงว่าแผงยายนี่ก็หมานอยู่
อ๋อค่ะ
หมาน
หมานค่ะแผง
ใครซื้อ
ถูก
หมานหมาน
ถูก
ประจำ
อีหลี
ถูกบ่อย
ถูกประจำอ่า
อ
แม่ได้เก็
โอ้
ืม
บดอกไม้จาก
มันเป็นแผงอยู่ด้วยนะครับลอตเตอรี่แผงนี่ก็แสดงว่าของยายนี่หมานนะครับคุณพ่อ
ใช่เออ หมาน
ค่ะ
พอตื่นมาก็ต้องใช้คาถามหาโชคมหาลาภให้
โอ
โอ
ตลอด
้ อยากได้ให้คุณพ่อ
้ <laughs> โอ้
จะซื้อก็ต้องมีมหาโชคมหาลาภนะอืมอืม
เอฟซี ก็ เอฟซีผู้ใดอยากได้ไอ้คาถามหาโชคมหาลาภจากคุณพ่อก็
เออ
ติดต่อคุณพ่อได้เด้อค่ะคุณพ่ออยู่วัดสว่าง
เออเออ
อ้าว
สว่าง
วัดป่า
ธรรม
ยิ้ม
สว่างธรรมค่ะ
วัดป่าสว่างธรรมเนาะค่ะ
หน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะคุณพ่อโชว์ตัวเลขให้
ยิ้มหน่อย
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ
นั่นเนี่ยไปยิ้ม
คุณ
เออ
จังไดยิ้ม
พ่อมักตัวนี้
นี่ไง
ค่ะ
ลองลองดูนะ
ค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะคุณพ่ออ่า
อ่าเผื่อว่าบุญมาวาสนามี
โอ้ ครับผม
ลูกหลานอาจจะโชคดีคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอาจจะโชคดีก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ก็ลองลองดูนี่แหละเพราะความ
ใช่ถูกแล้วพ่อ
ซื้อลอตเตอรี่นะ
ซื้อดึงลอตเตอรี่ก็
ค่ะ
ครับ
ชุดนี้แหละนะฮะ
ครับผม
มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพ่อเนาะ
อ่า แต่อย่าไปเชื่อให้มากเกินไปอ่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขอทุก
บางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นจังหวะของพ่อก็ได้ไม่เคยถูก หวยขนาดนี้นะแต่ปีนี้
ค่ะ
นับต้นปีมาเลยไม่เคยพลาดเลยถูกทุก
โอ
โอ้ตั้
งวด
้ครับ
งแต่ต้นปีมาเลยบ่ค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ปีนี้ยังไม่พลาดเลยปีหกหก
ปีนี้ยังบ่พลาดเด้อค่ะ ปีหกหกคุณพ่อยังไม่พลาดนะคะ
ปีหกหกยังไม่พลาด
ครับผม
เออเออ
อ่า ผู้ใดมักก็ตามขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
เออก็ขอให้ลองลองดูนะครับ เผื่อว่าบุญลูกหลานที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ในขณะนี้อาจจะโชคดีโชคใหญ่ก็ได้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
ค่ะ ค่ะ สา
อ่า
สาธุครับ
ธุค่ะ
ไปดึงลอตเตอรี่ชุดนี้ไว้
คุณพ่อ
ค่ะ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีบุญวาสนาที่ดีมีบารมีที่สูงส่งให้ทุกคนทุกท่านร่ำร่ำรวยๆสวยๆงามๆเฮงเฮงเฮง
ค่ะ โอ้สาธุ สา
รวยรวยรวย
ครับด้วย
ธุ
ส
โอ
สาธุ
า
มหารวยจงบังเกิดกับสายบุญสายกุศลทุกคนทุกท่านด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สา
สาธุ
อาสาธ
สาธุสาธ
ขอบุคุณครับคุณพ่อ
ุ ขอบคุณนะคะคุณพ่อ โอ้ย ได้พรจากคุณพ่อนำเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ถือว่าโชคดีกันเนาะค่ะเนาะ
ใคร
ค่ะ
ใครถูกแล้วก็แวะมาทำบุญได้นะครับผมที่วัดป่าสว่างธรรมกับคุณ
ทำบุญได้วัดป่าสว่างธรรม
กับคุณพ่อนะ
วัดสิริพรนี่แหละ
ค่ะ
วัดสิริพรนี่แหละ
เออครับผม
โอ้วัดสิริพรเนาะค่ะ
พ่ออยู่นี่ประจำ
ครับผม
แอดก็ได้มีโอกาส
ถ้ามาหาพ่อต้องมาที่วัด
ค่ะต้องโอ้
ครับผม
ถ้าอยากเจอตัวนี่
ถ้าไปตอนกลางวันที่บ้านไม่เจอหรอกคืออยู่วัดตลอด
ไม่เจอโอ
ครับผ้ม
ถ้าผู้ใดอยากมาหาคุณพ่ออยู่วัด ไปหาอยู่บ้านบ่เจอเด้อค่ะ ต้องมาวัดอย่างเดียวค่ะ
มาวัดอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าไปตอนกลางคืนจะจะเจอนะครับตอนกลางวัน
ค่ะ
ครับผม
อยู่วัดตลอด
โอ้
ครับ
ค่ะ มื้อมื้อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
ผมก็ โชคดีของ
โชคดีของทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ทางช่องนะครับที่ได้มาเจอคุณพ่อ
อ่าสาธุสาธุ
ค่ะสาธุ
สาธุขอบคุณนะครับ
ให้เกิดบุญเกิดกุศล
ขอบ
คุณพ่อ
นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ครับ
ให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดวาสนาที่ดีเกิดบารมีที่สูงส่งให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยรวยสวยสวยงามงามเฮง
พ่อ สา สาธุ
เฮงเฮง
สา
รวยรวยรวยโอมหารวยจงบังเกิดกับลูกหลานด้วยเถิ
ธุ สาธุ
นพระเจ้าค่ะ
ส
สา
อาสา
า
ธ
ธุ
ธุ
โอ้ถือว่าเป็นบุญเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะนี่เป็นแนวทางของคุณพ่อสุริยนต์เนาะค่ะ
ครับ
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วห้างวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่หกเด้อค่ะ ตั้งแต่ปีหกหกมาคุณพ่อยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะ ค่ะทางช่องการเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะมักกะตามคัดกะปานค่ะ ค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สองใบ
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น
สองใบนี่นะมันติดมาสองใบ
ค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะมื้อนี้ทางช่องก็ถือว่าโอกาสดีเนาะค่ะได้มาพ้อคุณพ่อสุริยนต์ค่ะ
ดึงเอาดึงเอา แม่นบ่ แม่นบ่ลูก
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งวะเฮ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ปีนี้ยังไม่หลุดนะคะ ค่ะ ผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ